หัวใจทุกคนกำลังติดตาม หลังจากที่นานา ไรบีนาออกมายอมรับว่าเธอคือ นอ ดาราอักษรย่อที่ถูกกล่าวหาว่านี่เพื่อนร่วมแก๊งกว่า สี่ร้อย ล้านบาท และยังโยงไปถึง ต่ออีกด้วย แต่จุดนี้คือที่ทำให้คนเกลียดชังกัน นานากล้าหาญออกมายืนยันว่า ต่อ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและขอให้ประเด็นนี้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนควรเข้าใจและเคารพ และนี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอย หลังจากการยอมรับของนานาเพื่อนรักในแก๊งนางฟ้า วุ้นเส้นวิริฒิพา และแอน อลิชา ไม่สามารถนิ่งไปได้อีกต่อไป ทั้งคู่จึงโพสต์สตอรี่บนอินสตาแกรมเพื่อแสดงอารมณ์ที่กำลังเผชิญแอนเลือกโพสต์รูปหัวใจแตกสลายสะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดในใจ ส่วนวุ้นเส้นโพสต์ข้อความสั้นๆแต่แรงกระทบ My Heart Hurts ที่บ่งบอกถึงความเศร้าโศกที่ลึกซึ้ง แต่คำถามที่คงค้างอยู่คือจริงหรือว่าต่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือนี่เป็นเพียงกลยุทธ์ในการปกปิดความจริง คุณคิดยังไง มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ